สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราไปอยู่ในเกม Ark Survival Evolved ของเรานะครับ วันนี้นะครับผม พี่เซลไม่อยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม เราจะอยู่กันแค่สองคน
ดูโอ
ไม่ใช่ ไอ้ไก่นั่นคือแบบ เหมือนอยู่คนเดียวอะ <laughs> ไอ้ไก่นั่นอะเหมือนแบบ แค่ ถ้ามี Diesel ก็เหมือนกันอยู่สองคนนะครับ เพราะมันไม่ทำอะไรเลย อันนี้หยอกเลยนะครับ ถ้าพี่เซลมาดูเกมนี้ก็หยอกเลยนะครับ นะวันนี้เราจะไปจับหมาป่าเดียวดาย
<laughs> เอามาทิ้งอันนี้ได้ด้วยเออ
วันนี้เราจะไปจับหมาป่าเดียวดายกันนะผม
จำไม่ได้เฉยเลยวะ อันนี้จะมาครับ cryopod อุ้ยทำไมหนังเหลือน้อยจังเลยเนี่ย
คายโอพอด
cryopod cryo freeze แล้วก็ ไอเครื่อง gen เครื่องปั่นไฟอะไร อันนี้เหรอแล้วมันก็จะ
โอเค
craft ไอแก๊สโซลีนให้เหรอแค่ใส่หนังกับน้ำมันเนี่ยนะ
ใช่
ไม่เห็น craft ให้เลยมันใช้เวลานานปะ
อะไรนานอยู่
เนี่ยมันเจมาดูดิก็มันไม่เห็น craft ให้เลย เนี่ยเครื่องนี้เครื่องนี้ เนี่ยเนี่ย มันไม่เห็น craft ให้เลย
เอาเหล็กออกก่อน
อ๋อ นั่นไง
อะไรวะ
เราขาดอิเล็กอิเล็กอิเล็ก เดี๋ยวไปการเรียนรู้ก่อนนะอิเล็กใจก็เรียนรู้
อ้าวว่ามันเป็นเหล็กเหรอ
ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ใจก็เรียนรู้ engram ไว้เดิมใจจะได้มา craft ของอะไรงี้ได้ นี่ ไม่ต้อง craft เยอะก่อน craft ไว้คนละ3อันก็พอแล้วมั้ง ไม่รู้ใช้อะไรบ้างเอาหมดเลย โอ้โห ครับเอาไปคนละ3อันนะ ถ้ายังไม่ใช้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นนี่แหละเพราะว่ามันเน่าเสียได้ใน30วัน ภูมิใจไปเลย3อันน่ะเนี่ยใจเสร็จแล้ว3อันน่ะเอาไปดิ
โอ้ยได้เปิดวันเดอร์ลิงให้ไอ้นี่อยู่นี่หว่าสต็อกเตอร์
ภูมิใจมาเอาดิ3อัน โอเคแล้วก็ของพี่การอีก3อัน
เฮ้ยแม่งเดินทั่วเลยได้เปิดวันเดอร์ลิงอ่ะ
ก็ปิดซะสิ
นี่ปิดเลย ซ้ำตาที่ไรนั้นไหลมาจากที่ไหน
อ๋อนี่วางฝั่งนี้โอเค
น้ำตาที่ไหลไหลมาจากจุดไหน ทำให้ฉันเสียใจ
วางตรงไหนไปวะ
หรือเป็นเพราะฉันชื่นชม ที่ได้เห็นเธอกับเขารักกัน ขนาดนี้
เออเนี่ยเหรอแล้วมันก็จะทำงานได้เหรอหรือเปล่า มันทำงานยังไงวะ เออน่าจะต้องรอให้มีลมอะไรสักอย่างมั้ง โอเคตั้งไว้เหอะพี่กันก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำงานยังไง
No.
เบอเร Aberration ไหนดูดิมันมีกบหรือเปล่า มันดูได้ไหมมัน
เฮ้ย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  เอา
อะไรเรา อะไร ตัวอะไรตาย
ภูมิใจอะตายแป๊บ
ภูมิใจนำไปดิ <laughs> พี่กันไม่รู้หมาป่าอยู่ไหนพี่กันไม่ค่อยเจอเจอแล้วก็ยิงหมดอะหมาป่า
แล้วมันจะไปรู้ไหมเนี่ยว่ามันอยู่ไหนเนี่ย
ไปภูมิใจไป โอเค เออ ภูมิใจ
ฮะ ว่า
มันจะไปโผล่ตรงทางซ้ายของแมปแล้วตอนนี้เราอยู่ทางขวา เอาลำใจมาหาพี่กันก่อนมาหาพี่กันก่อน
แม่งเลยบิดไปทางขวาแม่ง เอ้ยบิดไปทางซ้ายแม่ง
ลำใจมาหาพี่กันก่อน ภูมิใจอยู่ไหนวะ
กำลังไป
เออภูมิใจอยู่ส่วนไหนวะเนี่ย
เมียมา
อ๋อนี่ไงภูมิใจมาเร็ว
เอา
ตามมา
drop stalker ทำไม
ไอ้ พักพักแต่ไม่น่างั้นเดี๋ยวไปกันไปเก็บ airdrop ก่อน
drop stalker ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพักไม่น่าก่อน
เนี่ยมันจะเก็บแล้ว
แล้วมันก็ใช้กล้องส่องไม่ได้ไงพอไอเนี่ย
โอ้ยโอ้ย อุ้ยทั้งหมาทั้งฟีโกมัสแตกเอามาทำไมเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
ไหนวะใจรูนอยู่ไหนเนี่ย
เก็บแล้วเนี่ย
ไหนวะนี่ไงอ๋ออยู่นี่
เอ้ยมันขโมยลามีดไปเอ้ยขโมยเหรอขโมยเหรอขโมยเหรอ ทำไมเหรอขโมยเหรอขโมยเหรอจะไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะผม
ไหนไหน ไหนมันใจอยู่ไหนเนี่ย ว่าแต่เฮกเสือตกฟ้า
อ้าว Stalker หลับ <laughs> เอาแล้วไง Stalker หลับ จับดิเอ้าแล้วมันก็หลับด้วยเอ้า
โดนอะไรอ่ะ
โดนแมงป่องดิ
ตีมันทำไมเรา
โอ้ยมึงมาอยู่ไหมมึงมาตี โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครครับเฮ้ยไอไฮยีโนดอน
โอ้ย
ไฮยีโนดอน เอ้า เอ้า
อ้าวอ้าว อ้าว
อะไรอ่ะ อะไร เฮ้ยตอนแรกมันยังไม่ตีภูมิใจเลย
บอกแล้วให้เก็บ Stalker แล้วเอาอาเจนออกมามันใจ
ตอนแรกแม่งยังไม่ตีภูมิใจเลยไอไฮยีโนดอนอะ แม่งตอนแรกแม่งวิ่งหนีภูมิใจ
แล้ว ไม่ทำไมใจไม่เก็บ Stalker แล้วเอาอาเจนออกมาทำไมวะ ไอ้อยู่ไหนยิงไม่สลบเอ้ยอย่าหนีดิ ยังไม่สลบเลยจะหนีทำไม อืม
นี่อะ
อันนี้ให้ใจไปแล้วกัน
ตัวอะไร
เวลเยอะเวลเยอะสุดในฝูงอ่ะหมาเนี่ย
ตัวไหนอะ
เออใจเอ้ยแล้วขึ้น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 
เว้ย
เอาใจฆ่าแล้วเว้ย เวลเท่าไหร่อ่ะขอดูก่อน
3 4
ฆ่าไปเลย เนี่ยไอ้ Stalker ยังอยู่รอดเอาไป สลบไหมเนี่ยเอ้ยไม่สลบ โอเค
เนี่ยออร่า
โห เฮ้ย บวกออร่า100 เอ้ยบวกออร่า100
แก
100
แกทำ stalker ฉัน
จะกลับบ้านก่อนไหม
แกทำ stalker ฉันอย่างนั้นเหรอ
นกโดนตีนกโดนตี
โดนอะไรตีวะน่ะ
เคนโท
โอ้ยหนักหนักหนัก หนักภูมิใจแม่งหนักอะไรวะ เอาละครับตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับผมวันนี้ตอนซึ่งภารกิจในตอนนี้นะนั่นก็คือไปจับ Tapejara กันนั่นเองนะครับผม
เอาละภูมิใจ บอกได้ไหมว่าเมื่อกี้เราไปเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้นะครับมันก็เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับติดอยู่ในช่องแคบมะละกาตอนนี้แล้วก็ได้เอาอูราโนกลับมาแล้วแต่ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นตอนจับนะครับเพราะว่าอะไรครับ ทุกคนอาจจะ ถามว่า อุราโนเนี่ยมันมาจากไหนวะ ก็มาจาก EP 3 ที่ไฟล์เสียนั่นแหละครับ ไม่ดี ไมค์มันไม่ดีอ่ะนั่นแหละ
ถ้าไฟล์เสียร้องนานกว่านี้ โอเค เดี๋ยวไปเอาสต็อก
EP 3 เก่านั่นแหละ
เดี๋ยวไปเอา stalker กัน อย่าเพิ่งสลบนะลูก
แม่ง อะไรวะ
ถ้ามาสลบไปกันจะร้องไห้ เอ็มใจไปเอานกมาคีบไปกันเลย เอาตายยังอ่ะ
ยัง ไม่ใช่ว่าหลุดตรงนี้นะไม่เอาเนี่ยหลุดอีกแล้ว
เป็นอะไรวะ
แม่ง ไม่เจอแล้วล่ะเฮ้ยพี่กันดูดิคาโน่มันกัด คาโน่มันกัด ลูกอาเจนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยคาโน่มันกัดลูกอาเจนสีสวยอย่างกับสายไหมอะ
เอาไม่ ช่างหัวมันเอาอ่ะ stamina หมดอ้าวอ้าว อ้าว
อ้าว
stamina หมด อ้าวแล้วทำไงอ่ะ ทำไงดี stamina หมด
เฮ้ย แล้วตรงนั้นจะมีตัวอันตรายด้วย
นกจะตายแน่ เดี๋ยวด้านล่างมีอะไรวะ
ไม่ตรงใจอ่ะไม่ตรงที่มันจะกำลังลงไปไม่
<laughs>
มีก็เริ่ม นี่ยิงเลยยิงเลยเนี่ยยิงเลยเนี่ยนี่ห้าวห้าวห้าว
อุ้ย
ไม่ถึงไอ้กระจอกกระจอกเฮ้ยเฮ้ยอย่าลงตรงนี้
<laughs> เสียงเลย
อย่าลงตรงนี้อย่าลงตรงนี้อย่าลงตรงนี้พี่ชายพี่ชายพี่ชายใจเย็นก่อนพี่ผมขอโทษครับพี่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้าย
มันจะเป็นอะไรตายอ่ะ
ตกตายดิแม่ง ที่การปล่อยใจอะ แม่ง เอาโมจิ
ก็อยากรู้ไง
เอา โมจิเอาโมจิมาเหมือนเดิม
เจอแล้วเหรอไหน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 พี่ยังมองไม่เห็นเลยโอเคเดี๋ยวไว้กันจะ
อุ้ยแสงมันจ้าจัด
เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆหน่อยเข้าไปใกล้ๆ
แสงมันจ้า
เข้าไปใกล้ๆแต่ไม่น่าพอไหมเนี่ย
แรฟลาเวอร์มา กิน
เดี๋ยวไปกันกินเดี๋ยวไปกันกินไหนวะ กินไม่ได้
เอาไหมอะ
ต้องให้นกกินไหมเนี่ยเดี๋ยวลองให้นกกินดู นกกินละ
ไหนไหนไหนไม่เห็นได้เลยไม่มีออร่าเลย
นกกินไม่ได้คืออ๋อ คือเราต้องให้นี่อ๋อต้องกินแล้วมันจะลงก่อนลงก่อนลงก่อน แต่เดี๋ยว stamina หมด เมื่อกี้บินไปทางนั้นใจเห็นไหมนานาอยู่ข้างบนเลย
เจอละเจอละ
ผมจะต้องบินหนีมันนะพี่ก็จะได้หันหลังไปยิงมันได้ มาแล้วมาแล้วมันใจบินหนีบินหนี โอ๊ยโอ๊ย เห็นแต่ส้น พี่กันเห็นแต่ส้นพี่กันไม่เห็นอะไรเลยพี่กันเห็นแต่ส้น อยู่ไหนวะ โดนปะหรือว่าโดนนกตัวเอง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่รู้
เอ้ยโดนมันเนี่ยแหละโดนมันเนี่ยแหละ โดนเอาล่วงล่วงล่วงเอ้ย
เวลเท่าไหร่วะน่ะ
โอเค เวล120
โอ้โหเลเวลเยอะอย่างเยอะแล้วสต็อกเกอร์อะ
พี่กันเอามา โอเคมาสรุปแถวบ้าน โอ้ย
สวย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 
จับยากกว่าหมาป่าแต่หาไวกว่า
ปุ๊บมา
โอ้ปล่อยทีเกือบตายเลยใจ
สต็อกเกอร์ออกโล่ง นี่สตาร์ทเลย
เดี๋ยวใจคีบสต็อกเกอร์กลับบ้านนะ โอ้ย สีก็ไม่ได้สวยมากแต่เลเวลคือใช้ได้เลยดีเลย เอ้ยตื่นแล้ว
เฮ้ย
เอาเต็มเมจิตไร จะเอาไอ้สต็อกเกอร์กลับบ้านดิ เอ้ยยังไม่ได้ปิดเลยอ้าว <laughs> ช่างมันกลับไปแล้ว เอ้ยไอ้น้อง
แม่งอยู่หลังบ้านเลยนี่หว่า
โอ้ย ในที่สุดก็ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 มาจากไหนอะมาจากไหนอะ มาบุกบ้านเลยบุกบ้านเลยเดี๋ยวนี้ห้าวห้าวมึงอะห้าว ห้าวขออัพเวลหน่อยขออัพเวลหน่อย ห้าวมึงอะห้าวห้าว
เอาเลย อ่ะก็เลื้อนเกินเลื้อนเกิน
ใจมาถ่ายปกคลิปเร็ว
นี่เอาอูราโนด้วย มามามา 3 2 1เรียบร้อย
โอเคไปเก็บ
เอาละครับตอนนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับท่านผู้ชม
โอ้